อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องหลบตีนต้องหลบตีนต้องหลบตีนหัวใจมันช้ำแต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวชื่อมีดงอชื่อมีดงอชื่อมีดงอเลยไม่ขอรักใคร เลยรักผัวคนเดียว ที่อรอนั้น อายกยอ
วันที่ 8-17 กันยายน 2565 นี้ขอเชิญเที่ยวงานวัดย้อนยุคถนนคนเดินกระตุ้นสินค้าไทยณวัดใหม่พิเรนบางกอกใหญ่พบกับของกินของใช้สินค้าราคาถูกจากโรงงานเสื้อผ้า gift shop ของกินถูกปากของฝากหลากหลายสวนสนุกชุดใหญ่ครบวงจรทุกค่ำคืนชมฟรีดนตรีนักร้องรับเชิญมากมาย
เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างเนี้ยขอร้องให้เธอช่วยหยุดขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหวเพราะงี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนะเธอ
อย่าลืมวันที่ 8-17 กันยายน 2565 นี้ขอเชิญเที่ยวงานวัดย้อนยุคถนนคนเดินกระตุ้นสินค้าไทยณวัดใหม่พิเรนบางกอกใหญ่พบกับสินค้าราคาถูกจากโรงงานเสื้อผ้า gift shop ของกินของใช้ของทานเล่นพร้อมร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะคนละครึ่งและโครงการอื่นๆของทางภาครัฐสวนสนุกชุดใหญ่ชิงช้าม้าหมุนครบวงจรพร้อมไฟแสงสีฟู่ฟ้าตระการตาของกินถูกปากของฝากหลากหลายทุกค่ำคืนชมฟรีดนตรีนักร้องรับเชิญมากมายแล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
ภัยทำพยายามจะตีสี but now you in my city จะชอบกินมาไม่ซีเดเธอนั้นสวยมันก็จะสิเลยเย็นลมฉันเก็ตไทยให้เธอมา get that say no say yes แทนนาเธอ